เอา อยู่ไม่อยู่
เรียบร้อย
เขาโม่คนเดียวเลยนะวันนี้นะเขาเล่นคนเดียวเลยนะ อยู่ คุยกับแม่ก่อนอยู่ป่ะนี่ ตะขวาห้อง
นี่
อยู่
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อยู่อ่ะ
งานนี้อยู่ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วครับไม่อยู่ทีนี้จัดไป
โอ้ย
ติดเบ็ด
เดี๋ยวก่อน
ขี้ออกหมดหรือยังเนี่ยต้องการ
<laughs> อย่าเด้
ยัง
หนีไปใส่ว่าจะหนีพ้นขี่ไป เอามือออกมาไหมลูก ยังสิ
กำท้องวะนะ
อย่าเด้ มันเป็นสิหันหลังมาสิไหมหันหลังมาสิมาสิ หันหลังมาสิ ได้ไหมครับ โศกครับเพื่อที่ว่าเราจะไปลอยอินทรีนะครับหาเหยื่อเป็นเหยื่อปลาลัง ครับหลังจากที่เราไปหาเหยื่อมานะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการปล่อย เดี๋ยว เราทำการปล่อยก่อน เอามาส่งมา ปลาเยอะแยะเอามาลวงเอา นี่นะครับ ลำเลียงคันของเรานะครับ เดี๋ยวลำเลียงคันปล่อย ฝาปล่อยนะเดี๋ยว นะครับ ลมกำลังแปรดิเฮ้ยอะไรอ่ะ โยนไปละ ปลาลอยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอเค
แย่เลยนะติดตัวกาว
ฮะอยู่ คุยกับแม่ก่อนอยู่ป่ะนี่ ตะขวาห้อง
นี่
อยู่
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อยู่อ่ะ
งานนี้อยู่ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วครับไม่อยู่ทีนี้จัดไป
โอ้ยเต็กเล้ง
ฮะ
เต็กเล้ง
เอ้ย เอาเล้งก็เล้งวะ <laughs> เล้งอีกแล้ว
ถ้าเล็กนี่เสียคูณสองเลยนะ บล็อกเด้งเลยนะ
ฮะเอา
เรียบร้อย
อะไรของเขาวะ ไม่เอา
หลุดเฉย
เอาอาจารย์ใครทำปลาหลุดเสียเปล่า เสีย
เขาบอกว่าได้เต็กเล้งก็เสีย2 เท่า
เด็กเลี้ยงได้สองเท่า
เสียสองเท่า
เสียสองเท่าแล้วถ้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เสีย
อ่ะ บวกเท่าหนึ่ง
พอเห็นตัว
ได้ก็เสียสองเท่า โอ้เขาเลยสะบัดทิ้งเมื่อกี้เหรอ
โอ้ยไม่เล็กสะบัดทิ้ง
เออ <laughs> โอ้
ไม่อย่างนี้แหละ
ฮะ อยู่ไม่อยู่
เป็นไงเป็นไง ปากไฟจริงๆเลย
โอ้ยบอกตะขอทีไรหลุดทุกที
บ้าแต่คนอื่น
อะไรวะเนี่ยทำไมมันหลุดตลอดวะเนี่ย
เราเป็นจุดแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินเขากินเขาสักวัน
ฮะ
พี่
โอ้ยเอาขึ้นมาดูมันผมว่าปลาเล็กมากกว่ามั้ง
โอ้นั่นไง
เออนั่นน่ะลอยอ่ะ มันงับไม่โดนอ่ะ
ดูรอยปากดิ
เออ เอองับไม่โดนอ่ะ
ปากไอ้เล็ก ปากเล็ก
โอ้ย อ่ะวันนี้ใจดีตกปล่อยอย่างเดียว
แหมใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ติดเบ็ด
เดี๋ยวก่อน
ขี้ออกหมดหรือยังเนี่ยต้องการ
<laughs> อย่าเด้อ หนีไปใส่ว่าจะหนีพ้นขี่ไป เอาหมึกออกมาไหมลูก
กำไหมพี่กำ
ดีนะ เอาหมึกก่อน
กำปดเบ็ดไหม
เอาหมึกก่อนเอาหมึกออกมา
เดี๋ยวก่อน
ถือเบ็ด
โอ้ติดเบ็ดพอดีว่ะ อย่าไปกำตัวมันแม้ขี่แตก มันย้อนแสงมันต้องไปอย่างนี้นี่ มันจะได้ไม่ย้อนแสง
มันจะหลุด
เมื่อกี้มันย้อนแสงไงเมื่อกี้มันย้อนแสงไงอย่างเงี้ย เอามันย้อนแสงเอา โอ้ย เอาถือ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 เอาสดสดเลยสดสด เออ ยังสิ
กำท้องวะนะ
เอ้ยอย่านะ มันเป็นสิหันหลังมาสิไหมหันหลังมาสิมาสิ หันหลังมาสิบ่ยกมาสิ ยกสองหนวดยกสองหนวดขึ้นมาสิมันน่ะเออหันหลังมาเขาโชว์หลังมานี่ไหมหนวดยังมาจะเอามือเอาหนวดนั่นมา หนวดนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เออให้มันต้องโชว์หลังเลยหมึกอ่ะเออ อย่างนั้นแหละชูขึ้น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  เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นมันเบิดแล้ว ไม่ได้กินแล้ว
ความสุขของเราอยู่ตรงนี้แหละโอเค
ขาวแวบเลย
สดสดจ้าสดสดทำกันเลยนี่บอสซีฟู้ดนี่บอ
ซีฟู้ดด้วยแหละ
เอาเทใส่เนี่ย
ขาววับโอ้โห
หลานเลยวะ
ไม่มีดอ่ะ
โหดเกิน มีดอะไรเนี่ยมีดไปไหนนะมีดอ่ะ มีดอยู่ไหนมีด
มีอะไรไหนมี
ฮะแม่น สำเร็จสำเร็จ
มีอยู่ไหนถ่ายไปให้
ทยานมันปวด อยู่ๆก็หนูมาปั่นคันนี้เฉยเลย
เออไม่นี่แหละของอร่อย สดกว่านี้มีอีกไหมเฮ้ย
ดูดิ ยังเขียวๆอยู่เลย วิ่งปื๊ดปาดปื๊ดปาดหมึกเหนียวเหนียว
ลาบลอยครับ เกาะปลาทรายเราขึ้นมา
คือ เส้นใหญ่ๆไปเลย
ผมจะเอาฝั่งนี้หรอก
โอ้ยังกระดึบกระดึบอยู่เลยอ่ะ
งั้นว่านาเดเขาก็เอาที่หลังซันปะ ที่แต่ว่าตรงกลางมันไงกว่าเด้
ยังกระดึบอยู่เลย
เอ้ย อะไรจะสดขนาดนี้
เอ้า
ซีฟู้ด วาซาบิ
นี่
นี่
ซีฟู้ด
นี่เนี่ย เนี่ย
เอามันกัดเป็ดเจ้าขาดเลย
เนี่ย นี่ ยกห้องยกหนวดขึ้นครับปล่อยลงดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลง เอาเหยื่อนี่เหยื่อเทพนี่ปลดประสาทมาก่อนปลดประสาทมาก่อน เออประสาทมาก่อน เดี๋ยวไปใส่ห้องมัน อร่อย
เหนียว
เนี่ย เอ๊ะ กินมือครับกินมือ กันนะ
หวานหวานหวาน
แล้วก่อน
หวานหวาน ไม่ได้เลย
กินแล้วคือกินแล้วครับ
อย่างเด็ดเลยนะเนี่ย โอ้โห ตีมือตีมือ
เสียบขั้นไว้กันหน่อยนี้
เสียดายนะ
สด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 
เราพลาดเราลืมเลยวาซาบิสด
นี่เขาบอกว่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
นี่ไอ้ซีฟู้ดอยู่
เอานะน้อง ต้องลองครับมาทะเลต้องลอง ของดีๆอย่างนี้หากินยากนะ
จากกลางทะเลเลย
ของนี้หากินยากนะ นี่นาบีนี่วาบเข้าให้ เดี๋ยวมาบเข้าให้ ดูนิ้วจ้วบ
ครับนี่
เออนี่ เออนายลูกเอากระโดดมาให้ลุงเขาน่ะ <laughs> เอ้ย
เอ๊ะ ฮะ
ชิมนิดหน่อยนะครับอย่ากินเยอะ ของดีต้องกินน้อย มับ มับ
อย่ากินเยอะ
อย่ากินเยอะ มับ มับก็ให้ งบก็ให้
ไม่ได้เลย
สุดยอดเลยสดๆขึ้นมากินสดๆใครจะสดแบบนี้วะ
ตามันนี่คอลลาเจนเนี่ย เอาเลยปุ๊เลย
ถ้า อยู่ที่เวลาเราไปสั่งเขาเนี่ยโอ้ ขึ้นมาสดๆอย่างนี้300 400เลย
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้300เนี่ย มี500-600เลย
นี่ตัวนี้นะ
ใช่ถ้าไซส์นี่นะ3 นิ้วอ่ะ
ก็
3 นิ้วอ่ะ300
เหมือนที่เราไปชี้กินนั่นนะ
สดสดติดเหงือกความวะ นวดติดเหงือก
เฮ้ย
อย่าเพิ่งไปยอมมันมีไอ้นี่มันอยู่
เออนั่นไงปีกกันนะปีกกันนะกินแล้วบินได้นะเขาบอก
ผมจะเห็นคนไทยบินได้ไหม
ปีกอะ กินแล้วบินได้ครับบอก
มันต้องดึงออก
นั่นแหละดึงพรวด
เห็ดมัน
เป็นแดดเดียวที่ เป็นแดดเดียว
ไม่มันเป็นกรีดเดี๋ยวกรีดเอาดึงออกนะอร่อยเหมือนกัน กรีด อีกสักหน่อยสิ เราก็อยาก ให้เขา นี่ได้น้ำกินให้เขาดู นะครับมา นี่เลยขยุ่มเลย
เอาไปเบิดเลย
เฮ้ยนั่นแหละ
ตามันมือใครเอาตา
นั่นแหละขยุ่มเลย
ต้องล่องว่ะ
ช้าช้าช้า
เขากินอยู่ดิ
ช้า มาบ แลบลิ้นยาวๆที่อยู่แล้ว <laughs> เหมือนจิ้งจก
เขากินอยู่ดิ
ไม่ได้แลบลิ้นยาวๆแลบลิ้นยาวแบบ
มันยังบูดอยู่
โอ้ของแท้
สดบ่สด คือบางทีกินเข้าไปในปากมันสิติดยังเนี่ยเนี่ย
เอา ปอบลงครับ จวบ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเขาทางบ้านเขาอยากเห็นแล้วอยากกินกันอีก
อย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งถอย
เดี๋ยวร้อนอีก หาได้เราก็กินให้เห็นอย่างนี้แหละมันจังหวะนะถ้าไปจะเอาไปกิน
น้อย
ที่บ้านมันไม่อร่อยได้มาปุ๊บกินปั๊บนี่ อร่อย เฮ้ยรอตาไป นี่
เอาไปใส่ตามัน
วิตามินสูง
อันนี้กรอบ
จังหวะดีนะ
ข้างๆนี่กรอบ
ในการไม่กอมาดูกินหมดตั้งนานแล้วมั้งนะ
เอาแม่เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่
เอาเลย
เอาใส่
ตามันนั่นแหละตามันนั่นแหละ
เอาใส่
ฮะ
ใส่
ไม่ผมแพ้
คนละตา
ผมแพ้
แพ้อะไร
ผมแพ้ตา ยายังพออยู่ หมับเดี๋ยวนาเดจัดการ นะครับนี่ตาหมึกตาใหญ่ๆมาบเขาให้
คอลลาเจนคอลลาเจน
กินแล้วบำรุงสายตา มับ เอานะเด
เป็นยังไง
ลองดูลองดูครับอย่าให้เขาหลอกได้นั่นละไม่ต้องเอาออก
เข้ม
กรุบๆเลย
กรอบกรอบเข้มเข้ม
นั่นแหละ จวบ
กันเป็น
ช้าๆแลบลิ้นยาวๆลากลิ้นลากลิ้น
กันเป็นอีหยังก็ไปนำกันนะ
แลบลิ้นยาวมับ
ว่าตายแล้วกูกล้ากินนะเขากินอยู่
แบบนี้ อร่อยหมึกมันกินทั้งตัว
อันนี้มีอันนี้ต้องลองอันนี้
เขาไม่กินแต่เอ็นอย่างเดียว
อันนี้กรอบต้องลองอันนี้
นี่ครับก็นะ
ครับนะ
เอามาให้ชมกับบรรยากาศกินหมึกสดๆแบบนี้แหละได้มาก็กินกันสดๆนี้แหละ
นี่หาย นี่มาตับบ่ เงี้ยเหรอวะ
เอา อยู่ไม่อยู่
เรียบร้อย
เขาโม่คนเดียวเลยนะวันนี้นะเขาเล่นคนเดียวเลยนะ
เคยตึงอย่างนี้อยู่
บอส ไม่มันรวบโอ
รวบมาด้วยดีก้ว่า
ย อะไรของเขาน่ะโอ้ย ตาย ตายเล่นเองนะครับว่าใครไม่ได้นะครับ
ดีนะไม่ได้เป็นคนปั่น
โอ้ก็ป่านนั้นแล้วโอ้โหก็พี่ไปขนาดนั้น ป่าเนี่ยมันยังไงเนี่ย โอ้ จักเทื่อแล้ว เนี่ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
กี่ทีแล้วเนี่ย นึกถึงอาทิตย์แรกๆที่เรามาลอยกันไหมอ่ะที่ว่าฉวยจะเป็นจะตายอะไรนั่นน่ะ ปาดไปจนขนาดนี้ดูดู
ทำไมคันไม่กินบ้างเลยวะ
โอ้จะบอกว่าไปจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วดูดู
ปั่น
หลุดเฉย
กินอยู่แต่หัวเรือเว้ยท้ายเรือ
เฮ้ยไอ้นี่มันทำไมเป็นแบบนี้วะน่า โอ้ย เอาใหม่ครับอีกแล้วครับรอบที่4รอบที่5ครับ ตาย ปลาเนี่ยอันนี้หนักกว่าใครครับเพื่อนเลยนะเนาะ โอ้ปลา
ไม่น่าหลุดนะ
เป็นไงน่ะ ไม่เชื่อ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
คือไม่น่าหลุดไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย
ผมว่ามันจะหมดแล้วเมื่อกี้ผมจะเข้าเก๋งไปวิ่งเรือตามแล้ว
เพราะว่าอะไร
ฮะ
เพราะว่าอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไง
ไม่หมายถึงพ่อคิดว่าปลาอะไร
ฮะ
เล็กๆเหรอ
ไม่ใช่หรอกวิ่งขนาดนั้นบ้าแล้วไปอย่างเดียวอ่ะ สไตล์ที่ว่าหมดสปูนหมดสปูนเนี่ยสไตล์นี่นะวิ่งมา
โอ้วิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับไม้ที่5เราโดนอีกเอาไม่อยู่อีก ปาดวิ่งขนาดนั้นเนาะ หมดแรงครับ รับผิดชอบเอาเองนะครับ